หืม มีรอยแยก ปีศาจเงา
เขาหลบมันอีกแล้ว ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ถ้าอย่างนั้นข้าจะจับเจ้าด้วยตัวเอง
โอ้ มีเวลาเข้าผ่านเขตแดนที่เปิดอยู่ สระเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งอัจฉริยะบ่มเพาะ ส่วนหมิงเป็นบรรพบุรุษการต่อสู้ ดังนั้นเขาไม่สามารถเข้ามาได้ เกิดอะไรขึ้น ข้าถูกดีดออกมา เทพธิดาหยูหยาน โอ้ ใช่ นางก็เป็นบรรพบุรุษการต่อสู้เช่นกัน เทพธิดาหยูหยาน ข้าไม่มีเวลาอธิบาย ข้าจะใส่ท่านไว้ในภาพวาดแม่น้ำและภูเขาคณานับลี้ เอาละ
ชิ เขาเล็ดรอดเข้าไป ให้ตายสิ เจ้ากำลังมองหาอะไร พวกเจ้าเข้าไปแล้วฆ่าเขาซะ ขอรับ
โอ้ เราได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สระเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ไปกันเถอะ
เอาละ ข้าเกรงว่าสระเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถรับคนได้มากมาย วิถีมังกรสองคนก็เพียงพอแล้ว เจ้าโง่ อย่ารีบ มาซ่อมค่ายกลปิดผนึกเปลวไฟกับข้า ขอรับ
ช่างน่าเสียดาย เสร็จเรียบร้อยแล้วขอรับ
มาหาคำตอบกับข้าว่าไอ้หนูนั่นเป็นใคร กล้าดียังไงมาก่อปัญหาใต้จมูกข้า ขอรับ น้อย ทำไมหมานชากับหมานหยินยังไม่ออกมา พวกเขาไม่ได้กำลังซ่อนในสระเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เพื่อบ่มเพาะหลังจากฆ่าไอ้หนูนั่นหรอกใช่ไหม เวรเอ้ย ข้าจะสั่งสอนเจ้า
ในขณะเดียวกัน ในสระเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ว้าว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ